คูโบต้า RT เก้าสิบ นะครับผม เก้าสิบ plus เด้อสภาพเครื่องสวยกริบ ไร้ตำหนิน็อตเดิมไม่มีขยับ สวยงามตามท้องเรื่องสยาม เอ็น ซี Plus บวก ตราช้าง เกียร์กลาง ระบบเบรกดี เกียร์เข้าดีทุกเกียร์ ไม่มีหลุด เครื่องดี เครื่องเดิม สีเดิม เพิ่มเติมคือความสวยงาม เดินเบานิ่ม ท่อไอเสียเดิมไม่มีทำสี ท่อไอดีสีเดิม พ่นสีล้อ เพราะว่ามันเป็นสนิม เนื่องจากจอดโดน ตาช้าง หางสวย ตรงเปี้ย ซองผานดี รูไม่หลวม ตาช้าง เอฟ ซี ดี ชัดเจน ไฟหน้าติด น้ำมันเต็มถัง อ้าว ไม่เต็ม น้ำมันรถ น้ำมันแพง สวยงาม มือหมุนเดิม อัตราเร่งดี ควันดำ ควันไม่ขาวเด้อ โอเคนะครับ ไปแล้ว